โดน มีตืดตืดเข้าหลัง มีเก ตอนนี้มีคนถูกเข้าหลังนะ ตับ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 ไม่มีอะไรนะครับ ผมเป็น รู้จักไหมวัยรุ่นช่างกลอะแต่ผมอินฮ่าสวัสดีพี่หมี
ดีครับ
มีคนดูแลไหม
ไม่เมเราดูแลตัวเองได้
เป็นเพื่อนได้ไหมนะพี่หมี
ได้เด้
เดี๋ยวเราดูแล <laughs> บอกว่าไม่ต้องมีคนดูแล เอาจะฟุบฟุบ ให้ถามอะไรก็ได้หนึ่งข้อ
โอเค see you ไอ้รักผมไหมฮ่าฮ่าฮ่าอายุเท่าไหร่
เกย์อะ
14ตอบแทน75
20 11
เหรอ
ใช่
อ้ายล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ผม10ขวบฟลอเหรอใช่
ไอ้เอาดีๆ
ไวเชล12ผม12เองผมแก่
เอาตุยเลย
อ้ายอายุ14ฮ่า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 แม่นอย่าลืมอ้าย
ร้านไอติมที่23คุณเปิดไอติมหรือโดนัทเนี่ย
ร้านไอติมหรือโดนัทครับ
ฮัลโหล อ๋อเปลี่ยนแล้ว
เอารถไม้ไผ่ครับ
เดี๋ยวผมเพิ่งพิมพ์เองคุณเอามายัดเลยเหรอ คุณเอามายัดเลยคุณเอารสมิ้นท์ก็ได้สีเขียวอ่ะ
ผมไม่ชอบรถนี้
ดีคุณทำอะไร คุณถือลูกค้า
จะทำอะไร
เฮ้ยคุณเป็น roommate ผม เดี๋ยวคุณโดนนะ roommate ปล้นบ้านนะ ไม่เอาดีกว่า เราจะไม่เป็นหมีแพนด้าชั่ว
ร้านขนมมีขนมอะไรบ้างเอาอะไรไหม
มีคุกกี้
เอาไม้ไผ่หนึ่งที่
ผมจะเอาไม้ไผ่เงิน
ผมจะเอาไม้ไผ่ไม่ใช่คุกกี้
<laughs> ได้แอปเปิลเขียวอ่ะโอเคแทนกันได้ เพราะว่ามันไม่มีไม้ไผ่อยู่แล้ว
โอเคอร่อย
เงิน
เงินแพนด้าจะไปมีเงินได้ไงเล่า
อ้าว <laughs> ให้แทนเหรอ อ๊บ เขาให้เราแทนว่ะ
ขอบคุณ
นี่เราก็มาจ่ายคนนี้ อ๊บนะเห็นไหมโอเค happy ล้างจาน <laughs> ล้างจานเลย
ผมจ่ายไปแล้ว
เคเห็นไหม ก็คนเมื่อกี้แหละเขากดผิดเขาไปกดให้เงินเราไว้ เราก็เลยมีเงินไง คุณพลาดแล้วคุณกดผิดเองแต่ละมือแต่ละเดย์
ไอ้ยาทำไงดีมึ
จังกะอังคารหน้ากูแข่งตายห้ากูยิงกากากอยู่แข่งแหละ
กีทา
วิ่งจอกพี่แข่งบัน
ไม่เถียงกูตายคาตีแน่ๆ
วิ่งรอบสนามอย่างเดียวเตะไข่สีอื่น <laughs> เตะแล้วก็ลูบไข่สีอื่นนะ
แบบนั้นแหละกูอยากทำแต่
กูทำตลอด
กูนอยครูมาก
ๆมันไส้ไม่
ครูตืดๆเอากูลง 4x400 ตายกูยิ่งโสกังอยู่
กูยิงแม่นกว่า
เจ๋งแจ๋ว
อาพาลาตึบคืออะไรวะ
ไอเฮกูนอยครูมากน็อปโหด
สม
เฮ้ออะไรวะ
หมา
หมาแพนดี้
อ้าวพี่ไม่ออกเฮ้ยแพนด้า
โย
น่ารักมาก
ขอบคุณฮาโฟ
กรีดกรีดตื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 ดอะไรคุณไม่เคยเห็นแพนด้าเหรอ อ้วนตุ๊บตืดตืด
มีไม้ไผ่ให้กินเปล่า
ตุ๊บตืดตืดเงินหมดอะไม่มีมันนี่
เศร้า
ตายดีกว่า
ใครมันลืมวะ ลืมแน่เดี๋ยว
คือ
คืออะไรวะ ลืมหรือลืม
ไปนอนละ
ซีเลงเดี่ยวสุลัง
หยอกหยอก
เหมือนกัน เป็นเพื่อนกับเราหน่อย ผู้เกย์
ฮ่าฮ่าพอเหอะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเจอเสื้อนี้เข้าไป
เสื้ออะไร
หยุดเกย์ดิ
ว้าวเขามีแต่คู่รักอันตืดตืดกินโอเลโอแล้วซิกมาใหญ่ขึ้นอะไรเหมือนพวกนี้เขาล้อเนี่ยหรอสองคนนี้หรอไม่รู้นะรอดูก่อนโอ้ดูเหมือนเงียบแล้วนี่ผู้หญิงโกรธแล้วครับอันนี้มันทำอะไรปันเหรอเกมากจะหลับคาตืดๆละ
นี่มันเป็นมากเกินไป
คือเฮ้ยจะได้เห็นคนทะเลาะกันแล้ว
นี่มันจะมากๆเกินไป
ใจเย็นกันก่อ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 นมากจนเข้าห้องแล้วมีเสียงตบมือ
นี่
เก
ถอ วอ
อา
ยอ
แต่ทำไมพิมพ์ถอวะต้องเป็นคอไม่ใช่หรออ๋อ
ตืด
ขอบคุณครับ
จุดจุดจุดแล้ว
ที่ถวายของให้ว่ะมันเป็นนี่ไงถวาย
สกิบิดี้ตืด
เฮ้ยมีแต่คนติด Skibidi
นาวอย่ามากินอีก
กินน่ะกินอะไร กินอะไรวะ คนนี้เขาพิมพ์แปลกๆอาจจะเล่นในโทรศัพท์
อัศวินรัตติกาลอย่ามาที่นี่อีก
โทษครับผมอบกินเผือกชอบอ๋อน่าจะบอกว่าผมชอบกินเผือก
ตุยไป
<laughs> คนนี้ลากเข้าบ้านแล้วไปแบน <laughs> นึกว่าจะจำไม่ได้
ฮ่าฮ่าฮ่า ใครทำใครทำไม่รู้ไม่รู้ใครเริ่มก่อน
<laughs> อยากรู้ว่าใครเริ่มก่อนเกิดอะไรขึ้น
เกิดอะไรขึ้นไอ้นี่เริ่มก่อน
ไม่อ่ะนี่ดูว่าใครจะเริ่มก่อนมันจะตอก
เกิดการอัศวินรัตติกาลอย่ามาที่ตัว
กัน
เราออกก่อน
คนนี้จะชิงละฮ่าฮ่า
แล้วจะทำใหม่ก็เรื่องของคนอื่นปะ
เตือนเราไม่ฟังอ๋อโอเคคนนี้อะไรนะจะตอกมันเริ่มมาจากคนนี้จะตอกนะนี่เป็นไงไอ้พวกชอบตอกอ่ะแค่การจะตอกคือเป็นเรื่องเลยเดี๋ยวโดนแบนหรอก
ปันยาแบนก็แบนดิ
ตอกสดๆกันโดนแบนแน่เตือนไม่ได้เหรอ
ตื้อเธอ
คือแบบน้องๆหนูๆก็อาจจะทำกันสนุกสนุกนะแต่ว่าบางคนเขาอาจจะไม่สนุกด้วย อยากเป็นคนดีแต่ก็ไม่ได้เป็น
บ้านแม่
ไม่บ้านพ่อ เอานี่แล้วอ่ะ
หาคนมาอยู่สังกัดกลุ่มตำรวจครับ
แพนด้าน่ารัก
น่ารักก็ไปเลี้ยง
ตืดๆยังไม่มีบ้านเลย
สร้างเลยสร้างเลย
ฮ่าฮ่า บอกปุ๊บสร้างปั๊บ เราจะได้อยู่บ้านคนนี้แล้ว
เย่มีบ้านแล้ว
แพนด้าเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิง
ทำไมเราอยากเป็นผู้หญิงบ้าง
อยากกินไม้ไผ่
แล้วชื่ออะไรล่ะอะไรอ่ะ
ชื่อวีแบแบ
เอาไปไหน
แล้วพี่ล่ะ
อุ้ยอ๋อเขากำลังสร้างบ้านให้เราชื่อฮันนี่
น้ำผึ้งเหรอ
และแพนด้าอายุเท่าไหร่เนี่ย
5 ขวบ
เอาชีวิตจริง <laughs> เอาชีวิตจริงซะด้วยผมเป็นแพนด้าคุณมาชีวิตจริงอะไรเนี่ย
13
<laughs> ทำหน้าทำไมวะมันเยอะไป มันน้อยไปหรือมันเยอะไปก็ไม่รู้ละเฮ้ยแต่ว่าเด็กคนเล่น Roblox ก็อายุเท่านี้แหละเราเชื่อวีแบแบใช่ไหม
ใช่ฮะ
เราเรียกเธอว่าแบละกัน
ได้ฮะ
นี่สร้างป่าสร้างป่า เอา <laughs> อะไรวะ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
ปาร์ตี้เตียงพัง มองคอวออะไร
ตืดตืดบิดตืดตืดละ ตรงนี้มันเป็นไรวะเนี่ย น้องแพนด้าน่ารักอ่ะ
น่ารักก็ไปเลี้ยงสิ อึบ
มาละเด้อ อุ้มหน่อยอุ้มหน่อย อย่าขี่คอด้า
คอหักพอดี
นะนะ ขี่โอ้โห ตัวอย่างหนัก ให้เขาขี่คอหน่อย เฮ้ย คุณต้องเลี้ยงผมดิ ตอนนี้ผมมันกลายเป็นทาส อุ้ยน่ารักเวอร์ เข้าบ้านเลย อู้หู สวัสดีครับเฮ้ยทำไร <laughs> ทำไรทำไร คุณทำไรอ่ะ เฮ้ยทำไรอ่ะ มีคนต่อกันครับ เมื่อกี้คืออะไรคะ ไฟฉายไฟฉายไฟฉาย ชึง จึง เขาจะฆ่ากันเหรอ เขากำลังอะไรนะ ปาร์ตี้เตียงพังกันอยู่ ตื่นตื่นด้วย เฮ้ยมันออกมาแล้ว มันออกมาแล้ว มันยิงยิง ชึง เฮ้ยอย่า ลงปึ๊บ
พอแล้วปวดหลัง
มีคนต่อกัน
มีคนขี่แพนด้า ขี่หน่อย
เดี๋ยว พวกคุณเป็นอะไรเนี่ยฮะ ขโมยครับ
ขี่ไม่ได้ผมปวดหลังฮะ
ไม่จ่าย
ผมตัวเบา
ตะเล็กตะมุตะมิ เฮ้ย ผู้สาว
ๆ ว้าว ผู้สาว
เอาไปไหน เอา no แต่ที่จริงเขาเป็นตืดๆชาย อ๋อ จะหมายถึงคนนี้เหรอ หมายถึงผู้สาวคนนี้เหรอ You eat Thai โอเค
เออเขาเป็นผู้ชายเหรอ จริงหรือเค้ก
ผู้หญิงครับ เปิดเผยฮะ อ้าวสรุปใครวะ ไม่เชื่อตืดๆเฟซมาอ้าวอ๋อเขาไม่ได้บอกเรา คนนี้ผู้สาวก็ยังเป็นผู้สาวนั่นแหละได้
ว่าจังได
ตืดๆค่อยด้วย เฮ้ย ผมโดนแล้ว เอาผมโดนไอ้นี่ดีกว่า ไอ้ที่มันต่อกันเมื่อกี้ ผมโดนช้อนแล้วครับ อ่ะอ้าว ทำไมเวลาเนี่ย แล้วพอมันวิ่งหนีแล้วมันก็จะ กดตะกร้าวาร์ปมา ตืดๆกู <laughs> อะไรวะ คนนี้แหละมีประเด็น
ผัวกู
<laughs> นู่นไง เฮ้ย ก็คุณเข็นเข้าไปเองไม่ใช่หรอ เย้ขี่หลังแพนด้า ขี่หลังแพนด้าเหรอได้ อึ๊บ <laughs> แพนด้าตุย โอเคครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับแพนด้าด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อน
บุบุ